มิตซูบิชิสตราด้ามาเปลี่ยนโช้คหลัง PT Auto Speed แกน 20 กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงานมิตซูบิชิสตราด้าคันนี้ค่ะ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าค่ะ เคยมาใช้บริการที่ร้านแล้ว รอบนี้ก็ขับรถเข้ามาเป็นคันที่ 3 แล้วค่ะสำหรับการเข้ามาใช้บริการที่ร้าน คันนี้ค่ะลูกค้ามาเปลี่ยนโช้คหลัง PT Auto Speed แกน 20 จริงๆอ่ะโช้คหลังมันก็เปลี่ยนง่ายใช่ไหมทุกคน แต่คันนี้มันไม่ง่ายเลยจ้า ปรากฏว่า ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนแป้นแหนบด้วย แล้วก็เปลี่ยนสาแหรกใหม่ด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแป้นแหนบของลูกค้ามันคด พอมันคดเนี่ยถ้าใส่โช้คเข้าไปใหม่อ่ะมันก็หัวโช้คมันก็จะคดมันก็จะใส่ไม่ได้ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนแป้นแหนบใหม่ทั้ง2แป้นเลย แล้วอีกอย่างสาแหรกลูกค้าก็คดค่ะ ลูกค้าบอกมันน่าจะไปขูดก้อนหินหรืออะไรมาด้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้าซื้อรถมือสองมาเนาะแล้วคราวนี้ดูเศษที่กองที่พื้นน่ะนั่นแหละค่ะแป้นแหนบกับสาแหรกเพราะสาแหรกมันคดพอเอาออกไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้หินเจียตัดออก มันก็เลยทำให้สาแหรกเสียไปเลยค่ะ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าพอบอกลูกค้าอันนี้เสียอันนี้เสียนะคะ ลูกค้าบอกแล้วแต่ช่างเลยทำไปเลยไม่ได้ค่ะต้องแจ้งลูกค้าก่อนทำไม่ทำอีกเรื่องนึงค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ถอดออกก็คือทำให้แก้งานให้ไม่ได้ค่ะซึ่งก็แจ้งลูกค้าไปลูกค้าก็นั่งดูตลอด เหตุการณ์ที่ทำเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็มาคุยมาดูด้วย อันนี้ก็นี่แหละค่ะ ลูกค้าก็นั่งมานั่งดูนั่งคุยกันเนาะ แล้วเราก็ ถอดแป้นแหนบออกมาเสร็จแล้วแต่ก็วิ่งไปซื้อที่ร้านอะไรค่ะ แล้วก็ทำอะไรคะแล้วก็ เอามาใส่ที่รถเลยจ้าเป็นแป้นแหนบตรงรุ่นของสตราด้าเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังประกอบกันอยู่กล้องก็จะอยู่ด้านในนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนแล้วมีความรู้สึกว่าโทรศัพท์มันร้อนไม่เลิกเลยค่ะ ก็เลยต้องเอาไว้ด้านในถ้าเอาไปตากแดดฝั่งใต้เนี่ย มันก็จะน็อกแล้วก็จะใช้งานต่อไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยจะต้องเห็นภาพมุมเดียวนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วก็ไปประกอบโช้คมาใส่เลย PT Auto Speed แกน 20 ประกันรั่วซึมให้ 1 ปีจ้าแปะประกันให้ที่โช้คเรียบร้อยแล้วนี่เอาแป้นมาวางเห็นไหมสาแหรกยังทิ่มโดเดอยู่นั่นเลยเอาไม่ออกค่ะมันคด หมดเลยสาแหรกแล้วก็มุดเข้าไปใส่โช้คกันเลยจ้า PT Auto Speed เป็นโช้คน้ำมันล้วนประกันรั่วซึมให้ 1 ปีมีปัญหาเข้ามาที่ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีค่าใช้จ่ายจ้า ใส่ล้อให้เรียบร้อยค่ะ หมดเยอะเลยนะคะคันนี้ลูกค้าตั้งใจแค่จะมาเปลี่ยนโช้คนะแต่พอรื้อแล้วงานลามไปทั่วเลยค่ะคันนี้ ดีนะไม่มีลูกค้ามาต่อคิวไม่งั้นเครียดเลยวิ่งไปวิ่งมา <laughs> ลูกค้าก็รอนานคันนี้ก็ทำนาน โอเคเสร็จเรียบร้อยเก็บของคืนขึ้นรถลูกค้าแล้วก็เก็บของใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วยังฝั่งต่ายยังไม่เสร็จเลยมุดเข้าไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน น่าจะเข้าไปใส่โช้คนั่นแหละค่ะอ๋อหาแหวนของเดิมมาของเดิมไม่มีแหวนมาก็มุดเข้าไปหาแหวนใส่โช้คค่ะแล้วก็เปลี่ยนน็อตล้อไปด้วยค่ะคันนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเอ่ยน็อตลูกล้อลูกที่ลูกค้าใส่มาน็อตล้อมันเป็นน็อตล้อสำหรับโตโยต้ามันจะเป็นน็อตมีแหวนซึ่งล้อที่ใส่มาเป็นล้อแต่งมัน ไม่ต้องใส่น็อตที่มีแหวนค่ะต้องใส่เป็นน็อตธรรมดานะน็อตอีซูซุน็อตแต่งทั่วไปเนี้ยใส่ได้แต่ถ้าเป็นน็อตตระกูลโตโยต้าล้อเดิมโตโยต้าอย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่ได้ค่ะทำให้น็อตเข้าไม่สุดโอกาสล้อหลุดมีเยอะมากเลยค่ะก็เลยต้องแจ้งลูกค้า ว่าแนะนำให้เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้แล้วแต่ลูกค้า แต่ลูกค้าก็ตัดสินใจเปลี่ยนค่ะนี่โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วลงแม่แรงได้เลยจ้านี่จ้ะ PT Auto Speed แกน 20 ประกันรั่วซึมให้ 1 ปี ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่